สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ได้เป็นชุดแต่งรอบคันปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ได้เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะคะ เป็นรถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ ออปชั่นครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ 1.5e นะคะ ปี 2014 จดปลายปี 2016 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 309,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามที่มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 1547 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหน้ามาพร้อมเลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2020 แม็กขอบ 15 นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะและยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวติดกับตัวถังรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 1547 นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ คันนี้เป็นตัว E Vios นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ 1.5e นะคะ ปี 2014 จบปลายปี 2016 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา 309,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ คุณลูกค้าผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันเลยว่าคันนี้นะคะเขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ ตามพิมพ์มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะเป็นสีดำนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ปุ่มไฟตัดหมอกนะคะ ได้เป็นกระจกปรับด้วยมือนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าเบาะผ้าสีดำกำมะหยี่นะคะ ตัดด้วยลวดลายสวยงามนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางพอสมควรเลยนะคะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับคอนโซลด้านหน้าที่เป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นพรมกระดุมนะคะ สีดำมาพร้อมนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยลวดลาย สีน้ำเงินสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมนะคะ ช่องด้านล่างนะคะ มีใส่แก้วน้ำมาให้นะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากเบาะนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้ากระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะออปชั่นคือครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้ามีการเก็บงานในส่วนของภายในนะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะน็อตเดิมไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะยางเดิม ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้ามือจับนะคะจะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้า มาดูรอบๆคันแล้วก็ในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรนะคะ มาพร้อมกับถาดรองสินค้ามาให้นะคะ คุณลูกค้า มีอุปกรณ์ครบเครื่องนะคะยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะ คุณลูกค้าถาดรองพร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ ยางขาดยางไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพ นะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆซีลต่างๆเดิมๆเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ นะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยคือรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังไฟ2ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 1547 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถ ราคาถูกผ่อนสบายนะคะ ออปชั่นครบเครื่องเลยนะคะ ได้ทั้งชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ สปอยเลอร์นะคะ คุณลูกค้าสเกิร์ตด้านหน้าข้างด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง คือออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ อยากให้เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาดูใน
สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถแบตเตอรี่นะคะ คุณลูกค้าคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยาง นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสติกเกอร์มอก100เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง VVTi ขนาดอยู่ที่ 1,500 นะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะซีลต่างๆนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Vios นะคะ 1.5e นะคะ ปี 2014 นะคะ จดปลายปี 2016 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีบอนเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 309,000 บาทนะคะ ย้ำอีกทีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ขายอยู่ที่ราคา 309,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆเลยนะคะ ขับฟรี 90 วันนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ และพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ